ก็สวัสดีครับผมวันนี้ เราก็ คลิปนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับพอดีซื้อของมาฝากแม่ก็เลยว่าจะแกล้งเขาหน่อย แกล้งแม่สักนิดหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวเราซื้อกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าให้แม่ เป็นกระเป๋าผู้หญิงนะซึ่ง ผมก็หาซื้อได้ในราคาที่ถูกก็ อันนี้ที่ผมอวดเพราะว่าผมหาซื้อได้ถูกไงก็คือลูกประมาณ สามพัน กว่าบาทเหลือเหลือในราคาแค่ประมาณ พันกว่าบาทอ่ะพันกว่าบาท ผมก็ไม่รู้ว่าแบรนด์เนมยังไงหรือว่าของก๊อปของปลอมผมก็ดูไม่เป็นนะ ผมบอกเลยผมไม่ได้อวดแบบของแบรนด์เนมหรืออะไรนะผมดูไม่เป็นนะแต่อันนี้ผมซื้อในห้าง ผมก็ซื้อให้เป็นของขวัญของแม่กันแล้วกันแต่ว่า คือกระเป๋าผู้หญิงเนี่ยมันก็แปลกๆดีนะคือโอ้โหซิปแม่งเยอะมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาดูแล้วกันเพราะว่าเห็นเขาขออยากได้อยากได้กระเป๋านะฮะผมเราก็จัดให้โอเคเรามีตังค์แต่ว่าเราก็จะไม่อยากซื้อของแพงมากนะเราก็จะหาของลดราคาที่มันถูกๆแล้วก็ประหยัดตังค์ นะครับมันจะได้ save เงินในกระเป๋าเราด้วยในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แม่งเงินหายากมากเลย เงินไม่โคตรหายากจริงๆอ่ะงานที่เคยได้รับทำก็แทบจะไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ หายากจริงๆนะครับผมก็อยากบอกเพื่อนๆทุกคนเลยว่า คือเวลาเราประหยัดตังค์ได้ก็ประหยัดไปก่อนนะฮะผมตอนนี้อย่าเพิ่งใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยนะเราก็แต่ถ้าเกิดเราอยากได้จริงๆเราก็หาของพวกลดราคาอะไรเงี้ยใช้ของลดราคาไปก่อนแล้วก็ save เงินได้เยอะเลย ราคาลูกนี้จะตกอยู่หลายบาทอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูบิลว่าผมซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็ จ่ายไปเท่าไหร่นะฮะ อ่านี่ก็ให้ดูบิลก็คือ อันนี้ผมรูดซื้ออยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้า บาทนะครับผมก็คือเราใช้แต้ม ราคาจริง ตอนก่อนอ่ะมันตามป้ายมันราคา สามพันเจ็ดร้อย นะฮะผมแล้วตอนที่ไปซื้อวันสุดท้าย คือมันลดแล้วเหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามจาก สามพันเจ็ดร้อย นะมันก็ลดประมาณ สองพัน อ่ะเหลือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆนะฮะผมเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ผมไปซื้อวันสุดท้ายของงานเซลล์มันก็เลยลดราคาเหลือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โอเค หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมแต่พอผมซื้อจริง ก็ราคาอยู่ประมาณนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้า บาทก็คือผมใช้ point ของบัตรเครดิตไปด้วย หนึ่งพันห้าร้อย point ตามราคาป้ายก็โอเคคุ้ม หนึ่งพัน point เท่ากับหนึ่งร้อยบาทแต่อันนี้มันก็ลดเยอะอยู่เหมือนกันนะ เออมันก็หัก ลดไปเยอะมันก็ สองสามร้อย มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะถ้าเทียบกับราคา สามพันเจ็ดร้อย ก็ ก็ลดเยอะอยู่เหลือพันกว่าบาทก็โอเคนะ ก็ราคากระเป๋า ที่ดูจากป้ายอ่ะเออผมลืมถ่ายดูจากป้ายก่อนงานเซลล์อ่ะก็คือมันประมาณสามเจ็ด สามพันเจ็ด กว่าๆแล้วผมก็ ช่วงวันวันสุดท้ายก่อนเซลล์มันก็จะเหลือประมาณพันพันเจ็ดกว่าๆเหมือนกันจำไม่ได้ละพันเจ็ดเท่าไหร่แต่ว่าผมไปซื้อวันสุดท้ายไงซื้อวันเพราะว่าถ้าเกิดผมตั้งเป้าไปซื้อวันสุดท้ายอ่ะคือเราต้องไปลุ้นว่าของมันยังอยู่หรือมันไม่อยู่แค่นั้นถ้ามันยังอยู่เราก็โชคดีไปแต่ถ้ามันไม่อยู่เราก็แห้วไปก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่มากนะครับผมก็ซื้อตามมีตามเกิดแล้วกันแต่พอดีของมันยังอยู่แล้วเราก็ได้ส่วนลดเพิ่มมาด้วยนะครับผมเห็นปะซูมก่อนเออมันก็ได้ส่วนลดเพิ่มเท่ากับผมจ่ายจริงประมาณ พันสาม ถ้าเทียบกับราคาพันเจ็ดนี่ก็ลดประมาณ สองพัน กว่าๆเลยนะราคา สองพัน กว่าๆเลยเออว่ะเออมันก็มีตังสองพันไว้ ไว้ซื้อข้าวกินซื้อปลากระป๋องกินซื้อมาม่ากินเออก็ยังดีนะยังยังเหลือตังค์เท่ากับ เราใช้จ่ายแบบเออแบบประหยัดดีๆประหยัดดีอ่ะเออประหยัดดีนะฮะผมโอเคเดี๋ยวเรามา เอาพอดีผมซื้อไอ้นี่มาลูกชิ้นเดี๋ยวผมจะเอาลูกชิ้นใส่กระเป๋าในแม่ผม <laughs> เอาลูกชิ้นใส่ใส่ไว้ในกระเป๋านะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ ให้แม่ดูเปิดกระเป๋าดูแล้วก็เดี๋ยวให้แกทำรีวิวสินค้ากระเป๋าเลย <laughs> ก็ก่อนที่จะให้กระเป๋าใบนี้กับแม่นะก็ให้ดูก่อนมันมีซิปด้านนี้ มีซิปกลางซิปเล็ก อืมแล้วก็มีผมชอบไอ้ตัวลูกโซ่นะแหมอยากเกิดเป็นผู้หญิงจังเลยจะได้พกกระเป๋าแบบนี้ บ้างแล้วก็มี แบรนด์ของมันคือคือผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงเหมือนกันนะ เออผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับของแบรนด์เนมเท่าไหร่กับของหรูๆ ผมมองว่ามันคือขยะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นคุณค่าทางจิตใจสำหรับคนบางคนนะ เพราะว่าผมเน้นใช้งานปกตินะฮะผม รูปร่างหน้าตาของกระเป๋ามันก็ประมาณนี้นะเอาไว้ ใช้ถือ ใช้ถือเอา <laughs> โอเคเดี๋ยวเรา รอแม่กลับมาก่อนตอนนี้แม่ยังไม่มานะฮะผม ก็ถ่ายถ่ายให้ดูเล่นๆไปก่อน นี่เลยรูดซิปออกมา ข้างในกระเป๋าแม่งก็ใหญ่กว้างดีว่ะ แต่ว่า อย่างว่ากระเป๋ามันก็เอาไว้ใส่ของมั้งผมก็คงคิดว่า กระเป๋าลูกนี้คงเอาไปซื้อของที่ตามตลาดนะพวกของกินนั่นแหละ แล้วเราก็หิ้วกลับกลับบ้านด้วยความสบายใจ โอเคเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์สินค้าเออกระเป๋าลูกนี้เหมาะมากเลยเอาไปซื้อพวกหมูสดลูกชิ้นทอดแล้วก็มาใส่กระเป๋าเออเหมาะจริงๆว่ะ <laughs> อ่าอันนี้ซื้อกระเป๋ามาให้ละ อ่าดูดิ ดูรีวิวกระเป๋าเลยดิ ทำเป็นเปล่า ไม่มีอะไร แม่ถุงผ้าที่เขาแถมมา ดูดิในกระเป๋ามีอะไรบ้าง กระเป๋าปกติผู้หญิงเอาไว้ทำอะไรอะ
ใส่เครื่องสำอาง ใส่เงิน
ใส่เงินมีตังค์ใส่ด้วยเหรอ
ว้าว
เออแต่กูเข้าใจว่าเนี่ยใส่ลูกชิ้นเอาไว้กิน
ใส่ลูกชิ้น
เออ ดีป่ะ
โอ้มีสายสะพายด้วยสวย
เออ มีสายสะพาย
ข้างในมีสองสามช่อง
สองชั้น
อืม มีซิป
มีซิปเยอะ ไหนลองเปิดแต่ละซิปดูดิ
เยอะ
จะทำอะไรได้มั่ง
อันนี้ใส่เครื่องสำอางได้ อันนี้ใส่สตังค์ได้
ไหน ใส่สตัน
เนี่ยใส่สตังค์ได้
มีเปล่าตังอ่ะ
เยอะ เนี่ย
ไหนไหนดูดิมีกี่ตัง ร้อยยี่สิบบาท ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบบาท อู้ ไม่พอกินข้าวอ่ะ สองวันก็หมดละ
มีกระเป๋าทางนี้ด้วย ไว้ใส่โทรศัพท์
เออ ใส่อะไรนะ
ใส่โทรศัพท์
ใส่โทรศัพท์
โอ้ยดูเหมือนจะมีเช็คอยู่ใบหนึ่ง
มีป่ะเช็คอะไร
มี
เช็คเด้ง หรือเช็ควับ
เช็ควับ เช็ควับ มีสองช่อง
เช็ค
มีสองช่อง
อ่า สองช่อง ช่องนี้ไว้ทำอะไร
เปิด
ช่องนี้จะเอาไว้ใส่อะไร ดูดิมีอะไร
โอ้โห
เอาออกมาดิ
กระดาษ
เขาใส่ให้มันตุงๆไว้ก่อน
อืม มีสองช่อง
มีสองช่องอ่า
อืมช่องนี้ใส่เอกสารได้
<coughs> อ่า แล้วอีกช่องใส่ทำอะไร
ก็ใส่ทั่วไปไง
ทั่วไป
อืม ใส่เครื่องสำอาง ใส่ ดินสอปากกา อะไรก็ใส่ไป
พอเหรอ
สวยมาก
มันมีสามช่องไม่ใช่เหรอ
สอง
สองยังไงวะ
นี่ไง เออ มีสามช่อง
เออ ตายแล้วไม่ดูให้ดีแล้ว
ตายแล้วมีช่องหนึ่ง
ทำไมรีวิวกระเป๋าแย่จัง
โอ้ มีทั้งหมดสามช่อง
เออ มีสามช่อง อ่ะ ช่องจะใส่อะไร
แล้ว ซิปสวยมาก
เออ ซิปสวย
อืม สีแดง
สีแดง
อืม
สีแดงชอบ ไหนลองสะพายดูดิ คุณนาย สะพายให้เหมือนคุณนายนะ
ไม่เป็นไร คุณนายไหม
เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนยัง
เหมือนเดี๋ยวต้องไปแต่งตัวก่อน
ไม่เห็นจะเหมือนเลย
เหมือนเดี๋ยวต้องไปแต่งตัวก่อน
<laughs> เหมือนจริงอ่ะ
เหมือนจริง
<laughs>
เนี่ย
ไหนไหนลองใส่ตังค์ให้ดูหน่อยดิ ใส่ตังค์ให้ดูหน่อย
ตังก็ต้องพับให้มันเป็นเรียบร้อย
เออ ใส่ตรงไหน
ตังอ่ะก็ต้องใส่ช่องนี้
ช่องไหน
ช่องนี้
ช่องไหน
ช่องนี้
เออ ดูไว้เดี๋ยวจะได้ขโมย
ช่องช่อง ช่องนี้ใส่ จิปาถะ
เออ จิปาถะ
ช่องนี้ใส่เอกสาร
เออ อย่าไปทำหายที่ไหนอะ
ครับ หมาที่ไหน
ซื้อมาโคตรแพงเลย
เหลือเท่าไหร่
ลูกละพันกว่าบาท
เนี่ย
อืม
โอ้โห สุดยอด
จากสามพันกว่าบาท สามพันเจ็ด นี่มันเออ
เนี่ย
นี่มันลดราคาแล้ว
โอ้สาธุ
สาธุอะไรวะ
สาธุก็ขอบคุณไง
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนบ้านเงินใหม่
อืม เปลี่ยนบ้านเงินใหม่
เนี่ย เออ เปลี่ยนบ้านเงินใหม่
เอาตังมา ค่าของ
เรื่องของไหน
ไม่เอาคำขอบคุณอะเอาตังมา
เปลี่ยนบ้านเงินไง
ฮะ
เปลี่ยนบ้านเงิน
เดี๋ยวเอาตังมา ไม่เอา ไม่เอาบ้านเงิน เอาตังมา
อ่ะ
ไม่เอาเอาไว้ทอดกินพรุ่งนี้เช้า ซื้อมาตั้งยี่สิบห้าบาท ลูกชิ้นแดงชอบกินทอดกรอบๆอร่อย ทำอะไร
เอาตังไปไง
ตังมา
เออ
สิบบาท
แต่อันนี้มันแบงค์ไม่
ค่าอะไร
ตังไงถ้าอันนี้แบงค์อันนั้นตัง
โอ้โถเอ้ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ สิบบาท เอาไปกินอะไรได้มั่งวะเนี่ย ไหนลองใส่ใช้สายสะพายดิ แกะได้ป่ะ
ได้ จิ๊บ
ไหนต้องลองเปิดซิงดูก่อนของ
โอ้โห
ยาวไหม
โคตรยาว
มันปรับได้มั้ง อ่ะ ลองดูลองดู
มียี่ห้อไหมเนี่ย
ฮะ
มียี่ห้อไหมเนี่ย
ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะ ซื้อเห็นมันลดราคาก็เลยซื้อมา อ่านดิ ยี่ห้ออะไร
โทมิส
ทมิตปกติใช้ของจีนแดง อันนี้ก็ไม่รู้ของจากอะไรเหมือนกัน
โทมิส โอ้โหสายโคตรยาว
มันปรับได้เห็นไหมเนี่ย มีที่ปรับอยู่
อืม
ยาว <laughs> เอาสิลองลองสะพายดิ
เดี๋ยวสิ
อยากอยากเห็นสะพาย
ต้องปรับสายก่อนยาวมาก
เอาเร็ว เกี่ยวถูกปะเนี่ยฮะ
ไม่ถูก
เกี่ยวถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกอีก
เออ อันนี้ด้านในอันนี้ตั้งด้านใน
ตาย ด้านในด้านนอกโอ้ย
ด้านในด้านนอก
มีเรื่องมากด้วยวะ
เอ้าไม่งั้นก็กลับตะเข็บไปสิใส่กางเกงในกลับตะเข็บ
อ่าใช่เหรอ เกี่ยวอะไรเกงในวะ
เออ
สงสัยสายสายจะยาวจัด
แต่ยาวมาก
เออ
โอ้
ก็สายยาวก็พอดีสะพายกระเป๋าอ่ะ
พอดีสะพายกระเป๋าพอดีสะพายกระเป๋า
เออ ก็เห็นป่ะ มันพอดีสายก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะ
เหมือนคุณนายยัง
ไม่เห็นจะเหมือนเลยว่ะ ก็แค่กระเป๋าใบหนึ่ง
นะให้ไปเปลี่ยนเปลี่ยนผิวกันโอเคพอแล้ว
เปลี่ยนผิว
เปลี่ยนผิวเปลี่ยนผิวให้สวยกันนี้
อ่ะลอง ลองดูของแถม มีของแถมด้วย
มีของแถมด้วย
เออ เนี่ย ของแถม มีของแถม
ว้าวกำลังอยากได้หมวกเลย
หมวก หมวกของแถม
เอ้าทำไมเป็นหมวกฮอนด้าล่ะ
อ้าว ก็ของแถมจาก Honda ไง
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าคาดเอว เป็นกระเป๋าหนัง
อันนี้แถมจากอะไร
Honda ไง
อ๋อ
ไปเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วเขาก็แจกมาซะงั้น ดวงดี
อืมอ่ะอ่ะไว้ขายของเลย
ก็ไม่เสียดาย
เฮงเฮงรวยรวยๆอืมขายของพอดีเลย
เออ นี่ก็ไว้ใส่กระเป๋าตังค์ได้ สบ- สบายมากใช่ป่ะ
สบายมาก
เออ คาดเอวก็ได้ไหนลองยืนดูดิ ลองยืนดู โอเค หมวก
ขายของ
สวย กระเป๋าสวย
เอาสวย
เออ คาดเอว
สะพายก็สวย เย่
สามอัน <laughs> ไหน ลองหมุนตัวดิ หมุนตัวแบบ โถ หมุนธรรมดามาก ต้องหมุนแบบนางสาวไทยดิ หมุนตัวแบบนางสาวไทย
หมุนยังไงอะหมุนไม่เป็น
เอ้า ไป โอ้โห ไม่เคยดูเขาประกวดเลยเหรอ ฮะ โอ้ย กระจอกว่ะ <laughs> โอเค จบ รีวิวกระเป๋ากับของแถม กับหมวก
ยอด พอแล้ว
ของฟรีใช่ป่ะ
ของฟรี
ของฟรีชอบป่ะ
ของฟรีเนี่ยชอบแต่ของฟรีเนี่ยรู้สึกจะคุณภาพดี
อืม ก็ดีอยู่แล้วหมวกก็ต้องสามร้อยบาท
เนี่ยมีที่หิ้ว
อันนี้ก็ต้อง
มีที่หิ้วด้วย
เป็นพัน
มีที่หิ้วด้วย
อืม เดี๋ยวลองเปิดซิปดูดิ เปิดซิปดู
อะไรเนี่ย
ก็ซิปไว้แบบเก็บพวกโทรศัพท์พวกอะไรพวกนี้แล้วมั้ง
อ๋อ
มันคาดเอวอะ
อืม
ซิปมันมีเยอะ อันนี้ซิปใหญ่
อืม ชุดใหญ่
แล้วมีซิปเล็กข้างใน
ใส่เอกสาร
อืม มันจะใส่เอกสารได้ไง ลูกแค่นี้เอง
ใส่ตังค์
ตังแค่ร้อยสี่สิบบาทเนี่ยนะ
นี่ใส่โทรศัพท์
อืม ใส่โทรศัพท์เยอะ
อันนี้ใส่
โทรศัพท์มันมีกี่เครื่องวะเนี่ย
ใส่บัตร เอ ที เอ็ม
แต่บัตร เอ ที เอ็ม มีกับเขาด้วยเหรอ บัตร เอทีเอ็ม
อืม บัตร credit card
มีกับเขาด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่มี โถ่เอ้ย
เป็นคนไม่มีเครดิต
ไม่มีเครดิต
อืมจะมีบัตรเงินสด
แต่มีบัตรเงินสด ขอตังค์มั้งดิ ขอตังค์มั้ง
อ่ะ
ไม่เอา กระเป๋าเอาไปทำอะไร ไม่ชอบ ทุกวันนี้พกตังค์ใส่กระเป๋ากางเกงพอ
นั่นแหละ ไม่งั้นใช้เยอะใส่กระเป๋าเกงดีแล้ว
ไป จบรีวิวแล้ว บ๊ายบายหน่อยดิ บ๊ายบายคนดูหน่อย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะรีวิวนี้ดีมาก
ดี
ช่วยกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ต้องให้คน คนดูเขาชม ไม่ใช่เราอวยตัวเอง มันไม่ถูกต้อง
เอาละ
เออ อ่า ตอนนี้ผมก็ หลังจากที่ซื้อของให้แม่แล้ว แล้วก็มาพักผ่อนที่ ชายหาดน้ำจืดนะครับ ที่ท้ายเขื่อนกระเสียว โหแบบ เยอะ เยอะมากเลย ตรงนี้เป็นพวกร้านขายของลูกโป่งน้ำเพียบเลยวะ แล้วก็เป็นกระต๊อบ กระต๊อบนี่สามารถเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายไปมาได้นะ เคลื่อนย้ายตามน้ำขึ้นน้ำลงได้ปกตินะครับผม ที่นี่ก็ค่อนข้างดีเลยวะ บรรยากาศดีลมดี เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะเนี่ย เยี่ยมเลย เออ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยในเขื่อนมีคนเล่นคนเยอะ อันนี้บรรยากาศแบบไม่นี่เลย ที่รถจอดรถโคตรเยอะเลย <laughs> อ่า คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็ขอจบลากับที่ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งคือที่สุพรรณบุรีนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ชายหาดชายทะเลน้ำจืด ชายหาดทะเลน้ำจืด อืม ก็คือพูดง่ายๆว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่เที่ยวของท้ายเขื่อนนะครับผม เห็นไหมแบบโหคนมัน วันนี้วันอาทิตย์คนก็จะเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีเรือเจ็ตสกีมีคนเที่ยวกันเต็มไปหมดเลย <laughs> ไปละบ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันต่อ มีโอกาสเที่ยวไหนเดี๋ยวก็จะแนะนำกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้ว โอ้โหโคตรใหญ่ <laughs> อือหือโซฟาไหนอะ
นั่งได้สามคนไงนะแล้วก็มาลาก
อ๋อ